สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มีโชคเก้าชั้นมาแบ่งนะคะ ใครที่เห็นไลฟ์นี้นะคะ ใครที่เห็นไลฟ์นี้สำหรับวันนี้นะคะ จัดเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนุชจะไปทำบุญนะคะ นุชจะไปทำบุญ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุชจะจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ก็เดี๋ยวเงินส่วนหนึ่งนะคะ นุชจะแบ่งทำบุญนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นุชจะไปทำบุญนะคะ ก็รายได้จากที่ขายโชคเก้าชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวนุชจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ ก็แล้วก็จะจัดโปรให้ด้วยนะคะ มีวันนี้นะคะมาแบ่งอยู่ที่ 3 ต้นนะคะ ต้นแรกค่ะ ต้นแรก ตัวนี้จะเป็นตัวด่างชมพูนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นดำชมพูแต่ว่าไม่ได้ดำมากนะคะ เป็นเชื้อของดำชมพู ตัวนี้ใหญ่ได้มากๆเลยนะคะ ใหญ่ได้มากๆเลยสำหรับคนที่ชอบโชคเก้าชั้นใบใหญ่ๆนะคะ ก็จะมี อันนั้นนะคะ สายพันธุ์ของเขา อันนั้นสายพันธุ์ของเขาค่ะ ใหญ่มาก อันนั้นเขาจะอยู่ในอ่างมังกรนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้ไปลูกค้าไปลงประมาณสักกระถาง 15 นิ้วก่อนก็ได้นะคะ ประมาณสัก 3-4 เดือน ประมาณสัก 4 เดือนค่ะ ให้น้ำเช้าเย็นได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาโตประมาณสัก 4 เดือนก็ค่อยไปลงเป็นอ่างมังกรได้นะคะ อันนี้ปกตินุชเปิดอยู่ที่ 1,500 นะคะ ไลฟ์นี้พิเศษเลย ค่าจัดส่งนะคะ นุชขอที่กระถางละ 100 เท่านั้นนะคะ อันนี้วันนี้นุชให้พิเศษเลยเพียง 500 เท่านั้นนะคะ 500 บาท สวยมาก สวยมาก สวยจริง ใบนะคะ ใบหนาดีมากๆ เนี่ย โปรวันนี้วันเดียวนะคะ โปรวันนี้วันเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นุชจะไปทำบุญแล้วนะคะ นุชจะจัดส่งให้ อันนี้เดี๋ยวรอให้ใบเขา แก่แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนุชจะส่งให้นะคะ ใบนี้เหมือนกัน ต้นนี้เหมือนกัน ก็รอให้ใบนี้เขาแก่ก่อน แข็งแรงดีนะคะ แล้วนุชจะจัดส่งให้สำหรับแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ ด่างขาวแฉลบตัวนี้เป็นก้านสั้นนะคะ ก้านสั้น เป็นทรงคอมแพคด้วย ด่างขาวแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย ใครจะเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ สวยมากตัวนี้ สวยมาก ตัวนี้ปกตินุชเปิดอยู่ 5-6 พันเนาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไลฟ์นี้นุชให้พิเศษเลยนะคะ นุชให้แค่ 1,900 พอ ตอนแรกว่าจะเปิดอยู่ 2,000 เอาไปที่ 1,900 พอ วันนี้วันเดียวนะคะ วันนี้วันเดียว ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ไม้หน่อที่อยู่ติดตอใหญ่มากเลย อันนี้เดี๋ยวนุชขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่าอันนี้กระถาง 15 นิ้วใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวนุชจะเปลี่ยนกระถางเล็กลงมา แล้วก็จะแพ็คใส่ตะกร้าให้อย่างสวยเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงเลือดม่วงจี๊ด อันนี้เป็นเชื้อของ สวนตาแบนนะคะ ถ้าใครรู้จักตาแบนก็ สวนเขาจะมีสายพันธุ์ จะมีเชื้อที่เด็ดๆเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็ไม่แพ้ต้นนี้ค่ะ อันนี้เขาจะออกไปทางโทน ได้ทั้งม่วงเลือดม่วงจี๊ดชมพูได้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นอากาศเย็นๆนะคะ เขาจะอุ้ยสวยมาก สวยจนไม่รู้จะสวยแบบไหนนะคะ นี่ ก้านนะคะก้านสีม่วงเลือดม่วงจี๊ดเลยอ่ะใครอยากได้ไปทำพันธุ์นะคะ ใบนี้ตำหนินะคะ ขอคนที่รับได้ ต้นนี้ถ้าได้ความเย็นอันนี้สีจี๊ดมากสวยมากค่ะอ่ะอันนี้เหมือนกันอันนี้ปกติเปิดอยู่ 4,000 อัพนะคะ ให้พิเศษเหมือนกันที่ 1,900 เท่านั้นนะคะ คือสวยงามมาก วันนี้วันเดียวนะคะ วันนี้วันเดียวจัดโปรให้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนุชจะนำไปทำบุญนะคะนุชจะแบ่งไปทำบุญนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ